แม่เอา จะออกอ่ะเกี่ยวนี่นะโอเคได้ถ้าปลากินทั้งตัวแต่ถ้าเจอปลากัดขึ้นนะเรียบร้อย
ได้ดูดอ่ะ ถ่ายโบราณอีกแล้ว
ความจริงมันต้องเกี่ยวทั้งคู่นะ
ชอบถ่ายโบราณ
ไปไหนกันครับเนี่ย
ลงทะเลครับ
โอ
โอ้
ขอลงขอลงใต้หน่อยครับ
ย
สายใต้หน่อย
สายใต้สายใต้สายใต้
นี่อะไรเนี่ย
เหยียดเทพ
เหยื่อเทพ
ตรงแค่น้ำปลา
คือชนะน้ำปลา
ขอแมวมึง
พร้อมแต่เมื่อคืนแล้ว
พร้อมแต่เมื่อคืนนอนไม่หลับด้วยเลยเมื่อคืนโอ้ยจะหลับ
เหรอ ก็ไม่บอกนะเอาโซดามาแล้วไงสองแพ็คอ่ะ กูร้อนนั่นกี่วะ ร้อนมากอ่ะ
ตอนแรก
โอ้ ลงเรือกันครับตอนนี้ ร้อนจริงๆ น่านั่งมาก ลดของหน่อย ลืมอะไรกันเปล่าบนรถอ่ะ
ไม่
ของรถฝั่งที่เอาลงแล้วลืม
เออหมวกใครวะอยู่หน้ารถไม่ได้เอามา
เออเออหมวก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 
ไม่ได้
หมวกมดเหรอ
หมวก
ไปเอา
เอาเลยออกมาแล้วเนี่ยใส่บนหัวนี่ไง
ไป ลุย ทีมงาน
เก๋ตังค์ให้ป้าหน่อย ใครเหยื่อ
อ่า
เรา
ปากเอาด้วยนะ ไปครับลุยกัน
จัดไป
คุณมั่นใจไหมครับปู
เต็มร้อยครับ
เกินร้อยด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว
ร้อยด้วยนะ
เฮ้ยยังเปียกอยู่เลย เรือโคตรดีอ่ะ เรือแม่งโคตรสวยเลย หมดแล้วครับ
ใหญ่กว่าไตติวนะ เนี่ยเลยดูในรูป
ใหญ่ใหญ่
ดูในรูปเหมือนเล็กๆเลย
เริ่มเลย
ข้างบนไง เฮงเฮงรวยรวย ยับยับ เฮ้ยเฮงเฮง เลขอะไรเลขอะไร โอเค รวยรวยเฮงเฮง
เดี๋ยวพี่ อันนี้ทิมไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานสายเสี้ยนครับ วันนี้เรามาตกปลากันที่ปราณบุรีครับลงเรืออำนาจเจริญกับไต่ดำ สองวันสองคืนครับ เดี๋ยวยังไง ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตผลงานครับหลังจากจบทริป ครับผม ครับบรรยากาศยามเย็นหาปลากับข้าว อ้าว วัดเตชา
มันเงียบอ่ะมันเขินกล้องเด็
<laughs> พอกูถ่ายแล้วเงียบเลย
เออมันเขินกล้องแล้วเด็ มันเหยียบไปแดกแล้วมัน แล้วทำนิ่งด้วย
อืมนี่ครับ ข้าวครับหมายแรก นี่ ครับมีมาแล้วครับนี่ ช็อต
เบาป่ะ เบา
อะไรน่ะได้ไส้มาเลยเหรอ
จริง
เอาละครับเปิดทีมครับอนันต์ครับ อนันต์โดนอะไรอ่ะ
ช่อนช่อนช่อน
นันโดนอะไร
เฮ้ยไม่เดือดเลยจะต้อง
นันโดนอะไร วาย นัน หลังจากตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ใจเย็นเย็นเรื่อยๆ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ ขออ่ะ
ไอ้ช่างกำลังเก็บครับ
ขอเลยนะ ขออยู่ไหน
ขออยู่ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
ยาวๆข้างหน้าไงนั่นข้างบนหน้าซ้ายมือเออ
นั่นนะพี่เอ๋
โอ้ถามไม่เรื่องไอ้ราวเลย
เอาโอ้โหไต่
อ่าไม่เดินเวลาเออโดนจะว่างมา
ไต่ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
ปากเมา
อ่าไปช่อนครับไปช่อนครับนี่ช่อนเลครับนี่
ไปเลาะปักเขาไปไหนวะ
ลอยขึ้นมาพี่ลากลากจูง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 
สวิงตั้งอยู่ฝั่งเนี้ยตรงนึงเอาสวิงตั้งมาหน่อยดิ
จูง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 
ที่มืออ่ะที่มืออ่ะ
อย่าให้มันลอยน้ำนะจูงไว้น้ำจูงไว้น้ำไว้เออจูงน้ำไว้
ซับ ซับเลยครับตายซับ
ให้มันให้มันเอียงให้มันเอียง
ซับนั่นแหละ
เละ เล็กก็เอา
โอเค
เนี่ยช่อนได้แล้ว
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใหญ่
เฮ้ยจิ๊กทำไมหัวเรือไม่กินเหรอวะจิ๊กอ่ะ
มาแล้วครับได้
มันเหินอย่างเงี้ยช่อนแน่นอน
อันนั้นถ่าย
ลูกพี่ใหญ่ตอนนี้เจ็ดโลสาม
เจ็ดตัวสามเลยใช่ไหม
เจ็ดโลสาม
สวยงามครับ แล้วครับตัวกอล์ฟโดนอะไรกดหนักๆเฮ้ยหลบเลยเด้อ
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
อยู่ไม่อยู่ในเฟรมมาออกไปก่อนเลย
โอ้ยตัวละขี้ตา
มาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่อยู่เว้ย เฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันกินทั้งตัวเลยเหรอ
แล้วใครมองผมเลยวะเนี่ย
เฮ้ยเอาเร็ว
อุ้ยเหี้ยครับปลาใหญ่สัตว์
เนี่ยใครมองเลยวะ
ไหนอะ
ปล่อยไปเลยนั้น อุ้ย เหี้ยครับปลาตัวเบลอเลย
ยกหน่อยกอบยกเชลหน่อยยกโชว์ปลาหน่อย
โอ้ย เนี่ยปลาใหญ่เว้ย
เฮ้ยระวังมือ
จะถือว่าไปเลย ใครไม่สนใจอะไรเลย
มาแล้วครับ
ฮะ
น้องปานครับ หมายแรกของวันนี้ชก
ปางนี่ยังตกไม่ต้องแล้วนะ
โอ้เลยครับโอ้นึกปลาอะไรวะ โอ้กดกดกด หนักหนักตะกัวแล้วหนักปลาวะ
ไปเลย หัวลูกมันใหญ่อ่ะ
เฮ้ยหนักปลาเด้ แต่ตะกัวหนักปลา ท่านงงควยงุ้ม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ใหญ่เฮ้ยข้างป่าเนาะเฮ้ยข้างป่าใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใหญ่ไปใหญ่
เฮ้ยสวิงหน่อยสวิงหน่อยช้าสวิงหน่อย ข้างปานข้างปานข้างปานน้ำแม่งโคตรเชี่ยวเลย
น้ำแม่งแรงจัด
อืม งานและสวยงาม ไป อ่ะ โชว์ปลาหน่อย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  ข้างปาน ยกปลานะครับยกให้ดีครับ เดี๋ยวจะล่วงน้ำนะครับ โอ้ อันนั้นโดนอะไรอ่ะ อันนั้นโดนอะไรวะ อันนั้นโดนอะไร เออช่อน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 
เอาดอน เฮ้ย
โดนอะไร ชาลงไป
เดี๋ยวนี้เมาอยู่
อันนั้น
อ่าเดี๋ยวนี้
อันนั้นโดนอะไรครับ
จอดแป๊บนึง
โดนแล้วครับอันนั้นครับ
ช่อน
ช่อนครับ
เออ มึงจะยุ่งที่เมาอยู่อีกแค่เด็ก
มีหมึกมีหมึกมีหมึก
เบิกตามไหม
เฮ้ยไอ้ไอ้โยโยโยเอาเอาไอ้นี่เอานี่เอา
มึกไอ้ก๊อฟมึกจะแดก มึกแดกตะกัวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยเอาอย่าทิ้งมึงอ่ะ
แหกแม่งหอมกูเมาเนี่ย
มึกแดกตะกัวแล้ว
เอ้ยพัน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 นมดพันนมดพัน
ปล่อยมันปล่อยมันดูแล้ว
เฮ้ย
อ่าไอ้ชามัน
หลบไปก่อนหลบไปก่อน
ที่พายโทรไม่รับ
ช่อนครับ ช่อนทะเล ฟึบเด้ย
โอ
เก้าโห้ล
คนดีๆทำไมไม่เกี่ยวไม่ให้คนเมาเกี่ยว
อะไรพี่อะไรอะไร
คนดีเยอะแยะไม่ให้เกี่ยวไม่ให้คนเมาเกี่ยว
โอ้แล้วครับโปนัน ช่อนทะเลครับ
เฮ้ยไปดิ
เดี๋ยวเกี่ยวโดนสายอดเลย
ตายแล้วตายตายหาแล้ว ถ่ายข้างก่อนถ่ายข้างให้ลอยอีกหน่อย
เอาสิครับ
เฮ้ยมึงไปทีดิ
เอาสายสายสาย
เอาร้อยปลาเน่าแล้ว
สวยมากครับช่อนทะเล
ปล่อยปล่อยสายพี่น็อตปล่อยสายนะปล่อยสาย
เฮ้ย ช่วยเดียวสองคนลูก
สายเอ็นคันสายเอ็นคัน
ไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ระวังระวังขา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  ช่อนครับ
เอาจอดเลย
เฮ้ยมากินแล้วเร็วๆ
หมดอ่ะ
มันแดกพร้อมกัน
ออกยัง
โอ้ยร้อยอ่ะ ปื๊ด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 ไป
อ่า
งามมามา
สวยงามครับ
ปลาช่อนแต้มที่สองครับ
<laughs>
แล้วพี่น้อยคนเดียวเลยดีกว่าใช่ป่ะ
อะไร
นี่นี่ บอกแล้วว่าคันนี้มันหมานปลาช่อน
เราไปแล้วก็คันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นว่าคันนี้เป็นคนหมานปลาช่อนนะบอกเลย
ผมให้เบอร์ไปลุงไปบอก
โอเคครับ ช่อนทะเลครับ นึกมาเลยเนี่ย
เกยใหญ่ว่าหรือโฉม
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเกยใหญ่เฮ้ย
เกยใหญ่เกยใหญ่
มายกตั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 ก
สวิงสวิงสวิง
นั่นน่ะตอนนี้อ่ะ
สวยงาม เดินตามมาเดินตามมาตามมา
เนี่ยอยู่นี่ก่อนไม่ไปไหนอ่ะ
เอาไปปล่อยมา เออเกยใช้นี้ค่อยคุยหน่อย มาด้วย
เฮ้ยเราไปน้อยนี่ลูกนะมาตกกันข้างหลัง
ตกได้แต่ข้างลายว่ะเรา เป็นยังไงวะจะไหนเนี่ย ข้างหลัง
ไอ้โปนึกนี่มันฮอตจังวะ งัดเด้ เฮ้ย
โคตรฮอตอ่ะ ยิ้มยิ้มพี่น้อยดูยิ้มพี่น้อยน้อยไหนวะ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นหลุมนี่หว่า
หลุมหลุมหลุมอากาศหลุมอากาศ
อะไรวะ
เดิมเลย
ไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใส่สวยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ย
เฮ้ย
มาเว้ยเฮ้ย มาเว้ย โอ้ โหแน่นอนจริง
อ้าว สีดีต้องอยู่ตรงแห้งเว้ย
อ่ะโปเบียโดนเว้ย กด กดหนักๆกดหนักๆ เฮ้หนักอยู่ อะไรวะ หนักไหมอ่ะ เฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยสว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 ย
ยกขึ้นแล้ว
ถือดิ
อ้วนปั๊บเลย เอ้า
อ๋อเว้ย ชา ชาโดนอะไรเว้ยเดี๋ยวดูนี้ใหญ่จริงใหญ่จริง
เฮ้ยโอ้ยจะขาด
ขาดเลยเหรอ อืม
เรื่อยๆนี่ค่อยๆโหดอย่าโหดมากนี่
อันนั้นโดนแล้วครับน้อยอันนั้นน้อยหนาเราโดนอะไรเอ่ย
โอ้ยไม่
เอ้ย
อย่าโหดนี่
อย่าโหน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 
ค่อยๆปั๊มถ้าไม่ช่อนก็อะไร
ค่อยๆปั๊มปั๊ม
ใช่ใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
เอออย่าโหนอย่าโหน
โอเค
โดนแล้วครับ
ห้ามโหน
ค่อยๆเล่นไป
เออเออเออปล่อยปล่อย
คันนี้มันไหวอยู่แล้วแหมเล่นเล่นในช่อนมา
มันออกปล่อยมันออกไป
หกเจ็ดโลสบายสบาย
ใช่อย่าอย่าโหนอย่าโหนอย่าโหน
มันออกมันออกไป
อย่าโหน โหนแล้วไปกระชากมัน คันนี้ขาดเก็บก่อนนะ
โดนแล้วครับ เก็บแล้วครับ
จะได้โหดไหม มีประกอบไหมข้างใน
ไม่มีหรอก
เล่นไปเลย
ใหญ่ครับโดนของใหญ่แน่นอน
อัดไปเลยอัดไปเลย
อย่าให้หลุดพอ แต่ใหญ่จริง หมอนข้างไปทีไป ได้ครบเครื่องไป
ไปอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ย
เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันอยากไปปล่อยมันเดี๋ยวมันก็หมด
อ่า
เป็นไง
ไปใหญ่ไปใหญ่
โดนแล้วถึงแล้วครับ
เราจะเข้าใจความรู้สึกว่าโคตรเมื่อยพี่น้อยผมบอกเลยโคตรเมื่อย
ถึงแล้วน้อยอนันต์ ถึงปานบุรีแล้ว
โคตรเมื่อยบอกเลย
ที่แรกผมนึกว่ามันเป็นปลาเล็กนะตื้อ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 
จะคุยนะ
เอออย่าคุยนะไต่บอกอย่าคุยเอาขึ้นมาก่อน
ต้องการให้คุย
อย่าล้างนะน้ำมดดูเบรกนะน้ำมดดูเบรกให้นันหน่อยดิ
ตั้งเอาขึ้นลงลงปล่อยมันเหนื่อยเออปล่อยมัน
เออ
พี่น้อยสายวิ่งไหนเช็คสายดิ
อยู่เนี่ยท้ายเรือไม่เกี่ยวกับใครเลย
วิ่งลงขวาป่ะ ขวานะโอเคโอเค
อย่าหย่อนนะอย่าหย่อน
อย่าเพิ่งหย่อนนะครับ
ปลาดิ ปลาดิ โดนสายเปล่า
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนคนละที่คนละที่
โดนใครเปล่า
คนละที่นะโอเคอันนี้ก็โดนอย่างเงี้ย
ฮะ
น่าน่าจะไปนู่นแหละน่าจะไปนู่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
เอ้ยอย่าอัดใจอัดใจ
ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน
ปล่อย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 
ปล่อยไปปล่อยไป
ไปพี่น้อยไปพี่น้อยไปพี่น้อยไป
เดี๋ยวเข้าไปจักเดี๋ยวเข้าไปจัก ออกไปนี่ไงเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไป
เดินไปหากันเดินไปหากัน
ตามมานะครับตามมาหน่อย
เข้าไปจัก
ก็ว่าอยู่ว่ามันมันเริ่มเอียงมาขวาไง
ทางนู้นปล่อยไปเลยปล่อยแล้วลอกไว้
มันอยู่ตรงๆเนี่ยมันอยู่ตรงๆเนี่ยมันอยู่ตรงๆเนี่ยของอนันต์อยู่ตรงๆเนี่ย
ปล่อยแล้วไงไอ้ของนี่ปล่อยแล้วไงปล่อยชา
อ่าปล่อยปีไว้
เออโดนโดนขอยชาด้วย ชาปล่อยมาก่อนชา
โดนโดน
เฮ้ยเหมือนจะเหินแล้วนะ
ช่อนแหละน่าจะเป็นช่อนใหญ่
ช่อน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 
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ตะขอนะครับตะขอหน่อย
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ช่อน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 
ใหญ่กว่าเมื่อเช้าเยอะป่ะ
เฮ้ยไม่ได้มันยาว
ตะขออยู่ไหนอะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
มันยาวนะ
ตะขออยู่หน้าตะขออยู่ข้างเรือ
ตะขอข้างเรือตะขอข้างเรือยาวครับ
ช่อนครับ
นั่นแหละ
หลุดยังชา
ยังยังยังไหวหน่อยครับไหวหน่อย
ตะขอมาตะขอมา
ตะขอเร็วๆ ช่อนครับช่อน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  อยู่แล้วสวยเบียร์ลบ
เอ๊ะ โอ้พี่น้อยแม่งสามตัวแล้วไอ้สัตว์ช่อน
ช่อนครับ
อันนี้แม่งของช่อนจริงๆนะเว้ย
ช่อนทะเล
เดี๋ยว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 ปล่อยปล่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ขอก่อนนะ นี่กระบองมาแล้วพี่เอ๋
นี่
กระบองกู้ชีพ
สายว่ามังงับขา
ห้ามโลกสวย
ว้าว น้อยเยอะ
เหรอ
น้อยมันหล่อเลยวันนี้
โดนตรงไหนอะ
ตัวที่เดิมเนี่ยท้ายว่ะท้ายเออท้ายเรือเขา
ท้ายเรือเหรอ
ระวัง
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าของเก้าหน่อย
ใหญ่กว่าของเก่า
เอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้นะ โอ้โห
นึกว่าอะไร
ยกปลาขึ้นมานะครับคุณอนันต์น้อยหนาครับ
นึกปลาเล็กกินเหรอพี่น้อย พี่น้อยนึกว่าปลาเล็กกินเหรอ
ปลาเล็กกิน
อ่า
อย่างที่สามปลาช่อน
เฮ้ยจิกตัวแล้วครับไข่แดงไหมครับ
โตแล้วครับ
จิกเนี่ยวะ
ชาโดนอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นไปใหญ่ก่อน
อะไร
จิกโดนแล้ว
จิกโดนแล้ว
โดนอะไร
เนี่ยเนี่ย
โอ้ไม่เอาดิเขาเขาถ่ายไปใหญ่ตรงนี้อยู่
ไปใหญ่ก่อนไปใหญ่ก่อน เหินป่ะ
อย่าง
ไม่เหินเหรอชา
ตื้อๆอยู่
ไอ้ซอยเปล่าวะ
นี่แต่มันไล่ลำอยู่ เหมือนจะเหินนั่นเนี่ย
เออเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
เฮ้ยถ้าเหินถ้าเหินแล้ววิ่งขึ้นหน้าเลย
เฮ้ย
เหินแล้วมั้ง
จะขึ้นเฮ้ยจะขึ้นแล้ว
นู่นน่ะขนุนเก็บก่อนนี่ลูกพี่ใหญ่
ถ้าขึ้นเรารู้เลยถ้าขึ้นเรารู้เลย
นู่นน่ะขนุนเก็บก่อนนี่ เออ
มันเหินออกไปแล้ว
เออถ้าเหินน่าใช่ช่อน
ได้ช่อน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 ครับช่อนครับช่อนอีกตัวครับ
ช่อนช่อนช่อน ไหน สับไหนสับ
สองตัวแล้วตัวล่างตัวล่างตัวใหญ่
เฮ้ยแล้วปล่อยมันครับปล่อยมันครับมันไม่เอาแล้วปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
ใหญ่นู่นต้นขนุนก็ไปเลย
เอา เอาช่อนหน่อยเอาช่อนหน่อยเอาช่อนหน่อย
ปล่อยครับปล่อยครับ
โอ้ยเดินไป
ขึ้นคู่ขึ้นคู่ขึ้นคู่
ไม่ได้เรื่อง
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ชาเลี้ยงไว้
สวยมากครับ
มีตัวเหรอ
ช่อนขึ้นอีกตัวครับ
ตัวใหญ่นี่
เฮ้ยวางก่อน
เฮ้ยทีนี้ช่อนว่ะ
ระวังระวังระวัง
ไม่เชื่อวะไง
เฮ้ยเฮ้ยเบียร์โดนอะไรกัน
โอ้ยเชื่อรู้ไอ้สัส
พี่เอ๋ พี่เอ๋ ไม้อยู่ไหนอ่ะ พี่เอ๋
กระบอกอยู่ไหนกระบอกอยู่ไหน
บอกบอกบอก เอ็นซีเอ็นซีเอ็นซี
เดี๋ยวครับตอนนี้วุ่นวายอยู่ กลับดึก
ยังแรงดิพี่เอ๋
กลับดึก
พี่เอ๋โคตร
เอาอยู่แล้ว
คนอีกแล้ว ช่อนเข้าวะเนี่ย ช่อนผงใหญ่เนี่ย
อ่ะ
เลยไปเลยไปใหญ่ใหญ่ใหญ่หมดก็ใหญ่
ช่อนครับ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ใหญ่อยู่ของผมไม่ต้องผม
ขอรับโทษระบุวุ่นวายครับข้างหลังก็โดน
เอ้ย
เอ๊ะหลอกล่อเราเว้ย
นะ
ลอยยังลอยยังลอยยัง
ข้างหลังก็โดน
ของผมตัวน้อย เดี๋ยวมือ
หนักเปล่าหนักเปล่าหนักเปล่าพี่น้ำมด
ไม่หนักแล้ว
ทำไม่หนักแล้วก็
ไม่ต้อย
ไอ้เก๋าเปล่าเฮ้ยไอ้เก๋าไม่ออกนี่หรอกสร้อยเหรอสวิง
เดี๋ยวกัน
แดกหัวใช่ไหมเออมันแดกหัวแดกหัว
ชายกไปชา
อ๋อปลาปลาเล็กกินตัวปลาใหญ่กินหัว
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เด็กตาเดียวเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วครับ ระวังระวัง
เฮ้ยนี่จะฉลองแล้วเปิดเหล้า
โดนแล้วครับน้องกอล์ฟผม โดนจนได้
กองมันมานี่แล้ว
สายจิก สายจิกครับ
เข้าเข้ากองแล้ว รอแป๊บนึงเดี๋ยวก็ออก ออก
ตัวอะไรวะ
น่ะดูแม่งดูแม่งกดดิ
เข้าเหรอ เฮีย กดเข้ากองเหรอ
เออล้างแม่งไว้เดี๋ยวแม่งก็ออก
เก่าแน่เลยวะ ไอ้เหี้ยเข้ากองไปแล้ว
โดนเหมือนผมตอนเช้ามืด
โดนอะไร
เนี่ยมันมันกดอื้อแล้วมันก็เข้าไปติดอย่างเงี้ย
เข้ากองกองไปแล้ว
เข้ากอง
มันเข้าอะไรไปอ่ะ
บรรยากาศครับกินข้าวเย็นบนเรือ
สดใช่ป่ะ
สดปะ
ไข่มันเริ่มเลยนะ
อืม โอ้ย สดสด สุดยอด
โอ้ย มาแล้วครับประธาน ตึงไหมตึงไหม
มาช้าแต่มา
โอ้ยออกมีเถียงเหรอ อืม ปลาอะไรเอ่ย ขาวขาว อุ้ยสายพอๆกันเลย โอ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่
ได้ยกได้
เรียบร้อย มาถ่ายรูปพี่เอ๋ เดี๋ยวนะโอเคถ่ายรูปถ่ายรูป ยามเย็นครับผมวันที่สอง
ขึ้นมาไม่มีอะไรเลย
ห้าโมงกว่ากว่า
เฮ้ยรุด
โอ้ยเอาอีกแล้วครับผมห้าโมงกว่ากว่าพี่นึก ว่าไงครับพี่ สายหัว
ไม่รอยแข็งนะ
ขอบคุณครับที่รับชม
จบทริปกันไปแล้วครับสำหรับทริปนี้ กับไต่ดำเรืออำนาจเจริญสองวันสองคืนจะเข้าแล้วครับผม เดี๋ยวมา ชมผลงานกันก่อน ได้ปลากันกี่ลังวะเนี่ย ไหนดูสิ มีอะไรบ้างครับ นี่ครับโอ้ย
เดี๋ยว
นี่ครับหนึ่งตู้ นี่ครับ สองตู้ ครับสามตู้ครับทริปนี้ กับทีมงาน เราและทีมงานเรือครับ จบไปด้วยดีครับทริปนี้กลับแล้ว ฟังก่อนนี่ก่อนกลับมีอะไรเนี่ย ซาซิมิด้วย โอ้เอาเดียวเดียวเดียว เอาอีกปะเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
โอเค เดี๋ยวไปดูปลารวมบนฝั่งอีกทีนะครับได้อะไรบ้าง เดินทางกลับแล้ว ว่าไงน้องทริปนี้
ครับ
กินอิ่มกินอิ่มนอนหลับ
นอนสบาย
นอนสบาย
สบายหนาวที่หมาย
ปลากับข้าวครับปลากับข้าว
โอ้ยเย็นตูดเย็นตูด
โอเคครับเดี๋ยวถึงฝั่งแล้วอัปเดตปลากันที สิบแปดบวก ห้ามดราม่านะครับคลิปสิบแปดบวก
โอ้ยเอ๊ะ
ปิดทริปปิดทริป
ปิดทริป อาบน้
เร็วดิโอ้ ไม่มีอยู่
ำอาบน้ำหัวเรือเย็นชื่นใจโอ้โหมึงจะไปหาบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยได้ปะอาบน้ำอย่างเงี้ย เออถ้าไม่มาอย่างเงี้ย แหมเย็นชื่นใจเลยเดี๋ยว
ลมก็เย็นด้วย
ผลงาน
เสียดาย
สิบคน
แล้วไม่ใช่หน้ามันเหรอสาย
หน้ามัน
หน้ามันมันไม่ใช่ที่มันใช่ไหม
สีน้ำไหม
สีน้ำไม่ได้
ไหนบอกเหยื่อไม่พอ
รวมครับ
เดี๋ยวเข้าป่าอ่อนน้ำแข็ง
ครับ เดี๋ยวนึงนึง
ก็น้ำแข็งมาอัดอีกนะ
ถ่ายรูปส่งโปรไฟล์ให้ไต่เขาก่อน
แย่งน้ำกันเหรอ
แกใครเปิดน้ำห้องน้ำไม่ปิด น้ำเลยไม่ไหลไม่แรง นู่นน่ะนมในทางนู่นไปเลย
ร้อน นี่นี่ไต่อะไรเนี่ย อ๋อเนี่ยเรือเก่าไต่ทุลง
ใช่
ลำนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า เนี่ยเรือเก่าไต่นรงลำนี้
บอกเดินไปเอายีกเนี่ยมันเหลือน้ำแข็งอีกตั้งเยอะ
อ่าเร็ว ใครจะเอา ไปไปไปเนี่ยหลัวเหลือละ หมักไว้นะ เนี่ยนึกได้มาก่อนกูเคยลงลำเนี่ย
ลำเนี้ยเหรอ
ไอ้หลวง
ลงกับพวกใคร
เนี่ยหลวงเนี่ยลูกน้อง
เนี่ย
เออเอาไว้หมดเลย
เนี่ยแต่นรงเนี่ยเนี่ยก่อนลง เออ แพ็คปลากลับบ้านครับ พอได้แบ่งกัน ให้เมียไปทอด เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า